พี่น้อง บัดนี้ใกล้จะฮอดอนามัยแล้ว ไปรับลูกสาวมาแต่โรงเรียนแล้วก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปล้างแผลบัดที่นี่ ใกล้ฮอดอนามัย อนามัยอยู่นี่ พี่น้อง ใกล้ๆ นี่แหละ ฮอดแล้ว ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคน ฮอดอนามัยแล้ว นี่นะคะ ทุกคน อนามัย เพิ่นยังทำงานอยู่ดอกเนาะ ย่านแต่เพิ่นปิดก่อนนะทุกคน แต่ว่าเวลาตอนนี้นะบ่าย 3 บ่าย 3:40 นี่น่าจะได้อยู่ ขอ ยังอยู่ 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 ย่านแต่เพิ่นปิดก่อน ไป ไป เธอเอ๋ย ค่อยๆ ไป นี่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เออ ยังมีคนอยู่เนาะ จอดนี่ก็ได้ นี่ นี่
No, I go gasoline station.
โอเค เราจะไปเติมน้ำมันทุกคน ไป เอากระเป๋าไว้ เอากระเป๋าไว้ทุกอย่าง
ไว้แล้ว
เออ เอาไว้ทุกอย่างเลย ไปแต่ตัว ไปแต่ตัวเลย พ่อใหญ่เราสิเปิดเติมน้ำมันนะจ๊ะ ม่วง มา ลง เร็วๆ
แกะเสื้อไม่ได้
ถอดเสื้อเหรอ น้ำนี่เอาไว้ดีๆ หน่อยลูก มาเร็วๆ ลูก เออ มาบัดนี้ เจ็บแผลไหม
ไม่ ตอนดึงออกมันถลอก มันเจ็บ
เหรอ อ๋อ เจ็บ เจ็บเฉพาะตอนดึงออกบ่ลูก อ้าว หวัดดีค่ะก่อน โอ้ย ย่างดีๆ แม่ ผ้าใบเธอค่ะ มันไปจุ่มส่งใส่น้ำ กดบัตรก่อน นั่งรอก่อน คิวที่ 6
ฮะ
คิวที่ 6 ลูก
แม่ คิวที่ 6
เอาขยะไปทิ้งให้แม่นะคะ
ไหน
เอาขยะไปทิ้งให้แม่นะ
เชิญหมายเลข
นี่ไงพี่เขาก็มาทำ
ที่ช่องบริการ
พี่ก็มาล้างแผลนั่นน่ะ พี่ก็มาล้างแผลเหมือนกัน เห็นไหม
ตอนเอาออกมันเจ็บอะ
ก็เจ็บธรรมดานั่นแหละ
อุ้ย พี่เขา
เห็นไหม พี่เขายิ่งเจ็บหนัก แล้วเข้าไปทำบัตรก่อน ยื่นบัตร นั่งรอ สาวน้อยเข้าไปแล้ว นี่นั่งรอจ้า พ่อใหญ่มาแต่เติมน้ำมันแล้วเรียบร้อยแล้วเรา เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สาวเดือนก็นั่งรอสาวน้อยอยู่นี่แหละ หน้าอนามัยนี่แหละทุกคนนะคะ ย้านแต่บ่ทันเนาะ ย้านแต่อนามัยเพิ่นปิดก่อนนะ มาก็ยังทันอยู่พี่น้องเอ้ยนะคะ โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลย ลมแฮง ลมพัดลมวี รอ รอ รอสักหน่อย อ้าว เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ยังเหลือแต่นุ้ยน้อยบาด พ่อใหญ่เราจอดรถรออยู่นะคะ ไปเติมน้ำมันมาเรียบร้อยแล้ว จอดรถรอ รอแป๊บหนึ่งเด้อพ่อใหญ่เอ้ย รอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ฝนก็แฮงมาแฮงบาดทีนี้ ทีแรกว่าบ่ตกปานใด บาดนี้แฮงรินแฮงกว่าเก่า บาดนี้ฝนก็ได้ ทั้งลมทั้งฝนบาดทีนี้พี่น้องเอ้ยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนเลย ພຸ້ນນະ ลมพัดต้นไม้ ลมแฮงๆ ลมทะเลเนาะพี่น้อง เป็นช่วงพัดมาเป็นระยะระยะนะคะ คล้ายๆ กับทะเลนั่นแหละ คล้ายๆ คลื่นทะเลเลยนะทุกคน เพราะว่าเกาะสมุยเนาะจ้ะเนาะ ยามลมพัดมาแฮง แบบคลื่นก็แฮง คนป่วยก็มาเรื่อยๆ นะคะทุกคน ขนาด 4 โมง มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ เพราะหม่องนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ชุมชนใหญ่ เดี๋ยวพี่เขาทำก่อน ยืนรอก่อน รอแป๊บนึง กำลังได้คิวที่ 6 พี่น้องเอ้ย มาฮอดอนามัยละ รอก่อนเนาะจ้ะ อันนี้ก็ โอ้ บรรยากาศข้างอนามัย ลมแฮงพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ ลมมาเป็นช่วงเป็นช่วง เพราะว่ามัน เพราะน่ะพี่น้อง ลมทะเลเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย ลื่นเด้ ค่อยๆ ย่างแม่ลูก ลื่น ลื่น อย่าย่างแม่ มันไถลเลยนะ เออ ระวังมันไถล มันลื่น ไป เข้าไปลูก คิวของเราแล้ว